ทางเดินในป่าลึกเส้นนั้น ไม่เคยอยู่ในแผนที่ใด ๆ เราได้ยินเรื่องเล่าว่า มันคือทางลัดสู่หมู่บ้านเก่าที่หายไป แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป ทางก็ยิ่งคดเคี้ยวผิดรูป หินที่เคยเห็นกลับมาอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนมีอะไรบางอย่างจงใจบิดเบือนมัน เราเริ่มสัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บ ทั้งที่แดดยังจัด กลิ่นดอกไม้ป่าหอมฉุนผิดปกติ และเสียงกระซิบแผ่วๆที่ไม่ใช่เสียงลม มันเหมือนเรียกชื่อเราซ้ำๆเบาๆ เราจะชักนำให้หลงลึก ทันใดนั้น ปลายทางเดินที่ดูเหมือนจะโล่ง กลับกลายเป็นความมืดมิดสนิท ราวกับปากเหวไร้ก้น มีเพียงเงาตะคุ่มขนาดใหญ่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เงาต้นไม้ เราตัวแข็งทื่อ ขาทั้งสองข้างหนักอึ้ง แต่ดวงตาไม่สามารถละไปจากเงาได้ มันขยับ ช้าๆ แล้วเงยหน้าขึ้น ราวกับรอให้เราเห็นดวงตาว่างเปล่าของมัน ความหวาดกลัวแผ่ซ่านจนลมหายใจติดขัด เรากรีดร้องและหันหลังวิ่งสุดชีวิต ไม่ได้มองแม้แต่น้อยว่าทางเดินจะบิดเบี้ยวไปทางไหนอีกแล้ว วิ่งมานานเท่าไหร่ไม่รู้ จนมาโผล่อีกทีก็คือริมถนนใหญ่ เราทรุดลงหายใจหอบ เหงื่อแตกพลัก มองกลับไปยังป่ามืดครึ้มที่กลืนกินทางเดินนั้นไปจนหมดสิ้น ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ทางเดินนั้นได้เปลี่ยนเราไปตลอดกาล ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง